สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูณัฐพลโบไลหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม ห้า วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของกรณีศึกษาในกรณีตัวอย่างที่หนึ่ง เรื่องของการเปิดร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะครับ สถานการณ์เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนกระบวนการคิดเชิงออกแบบกันก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าไอ้เจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาต่อไปนี้ได้อย่างไร ขั้นแรกของกระบวนการคิดเชิงออกแบบจำได้ไหมครับก็คือการทำความเข้าใจลูกค้าหรือ empathize ซึ่งจะมีเทคนิคที่เราพูดกันบ่อยๆเลยก็คือการใช้หลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อ ทำความเข้าใจลูกค้าถามว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรและก็จะแก้ปัญหานั้นอย่างไรโดยการใช้เทคนิคการสังเกตหรือการให้ลูกค้าทำแบบสอบถามก็ได้ครับหลังจากที่เราทำความเข้าใจลูกค้าได้ข้อมูลมาแล้วก็จะนำข้อมูลนั้นมาเข้าสู่ขั้นตอนของการ define หรือขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งเราจะใช้เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้หลักการของ Customer Segment ที่แบ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นสามส่วนนั่นเองหลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการคิดออกแบบหรือ ideate ในการคิดออกแบบนี้นะครับเราก็จะใช้ value position เพื่อเข้ามาช่วยในการออกแบบการแก้ปัญหาครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนอะไรเอ่ย อ่าให้นักเรียนตอบบ้างดีกว่าถัดจาก ideate เป็นอะไรครับ มีการคิดออกแบบแล้วมีหลักการการแก้ปัญหาแล้วขั้นตอนต่อไปนักเรียนจะต้อง จะต้อง สร้าง ผลิตภัณฑ์จำลองหรือต้นแบบหรือ prototype นั่นเองครับ หลังจากที่ได้ prototype แล้วนักเรียนก็จะนำต้นแบบนั้นไปทำการ ทดสอบครับนะซึ่งทำการทดสอบก็จะมีหลักการของการทำการทดสอบที่เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นักเรียนสามารถไปทบทวนดูได้เนอะคราวนี้เมื่อนักเรียนทบทวนกระบวนการคิดเชิงออกแบบครบแล้ว จำได้นะมีหลักการห้าขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำหลักการห้าขั้นตอนนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่อไปนี้ครับ กรณีศึกษาที่หนึ่งที่เป็นสถานการณ์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ในที่นี้ก็คือการเปิดร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะครับ ครูอยากให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้เป็นเวลา สอง นาทีอ่ะลองอ่านเลยครับ สอง นาทีทำความเข้าใจว่าสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรเชิญครับ โอเคตอนนี้นักเรียนน่าจะอ่านสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้ครบแล้วและนักเรียนก็จะเห็นว่า ร้านค้าร้านนี้ซึ่งเป็นร้านของปูเนี่ยประสบปัญหาอะไรหรือมีความต้องการอะไรใช่ไหมครับและปูได้ศึกษาการเพิ่มมูลค่าสำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการด้วยการใช้วิธี Design Thinking Process หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ปูต้องการนำกระบวนการนี้มาปรับใช้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเขาจะมีกระบวนการอย่างไรเราไปดูกันครับ กระบวนการที่หนึ่ง Empathize Empathize นะครับก็คือการทำความเข้าใจลูกค้าโดยเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจลูกค้าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลจัดเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวกับความต้องการของลูกค้าโดยการใช้หลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ดังนี้ครับขั้นแรกนักเรียนต้องตอบคำถามอะไรบ้างเอ่ย ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช อ่ะอะไรครับ ขอนักเรียนที่เกิดวันจันทร์ดีกว่านะเราเอาวันเกิดมาให้นักเรียนตอบคำถามนะครับใครเกิดวันจันทร์ยกมือเลย นะห้ามโกหกนะวันเกิด คนที่เกิดวันจันทร์ยกมือครับ โอเค W ตัวแรกคือ คือ who ใช่ไหมครับใครตอนนี้นักเรียนต้องตอบแล้วครับใครล่ะครับ ใครครับ ใครในที่นี้คือลูกค้าของเราคือใคร ลูกค้าในสถานการณ์ที่กำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่มาเรียนพิเศษบริเวณใกล้เคียงร้านของปูนั่นเอง อ่ะ ต่อไปครับ W ตัวที่สองเป็นของวันอังคารครับ W ตัวที่สองคืออะไรเอ่ย ใครแล้วอะไรครับ ใครแล้ว อะไรใช่ไหม อะไรในที่นี้ก็คือลูกค้ามีปัญหาอะไรนั่นเอง ลูกค้าก็คือกลุ่มนักเรียนที่มาร้านของปูเนี่ย นะลูกค้าเขามีปัญหาอะไรครับลูกค้าต้องการเครื่องดื่มเย็นเพื่อคลายร้อน อ่ะต่อไปจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธครับเป็นของนักเรียนที่เกิดวันพุธตอบคำถามครับ W ตัวที่สามคืออะไรเอ่ย W ตัวที่สามก็คือใครทำอะไรต่อไปก็ต้องเป็น ที่ไหนใช่ไหมครับ ที่ไหนล่ะ ที่ไหนในที่นี้ where ในที่นี้ก็คือ ลูกค้าซื้อหรือเคยรับประทานน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะจากที่ใด อ่าเคยซื้อ ที่ใดครับ คำตอบก็คือลูกค้าเคยรับประทานน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะตามห้างสรรพสินค้าแล้วรู้สึกชอบ อยากจะให้บริเวณนี้มีร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะบ้าง อ่านี่ก็คือคำตอบของ where หรือ W ตัวที่สามนั่นเอง ต่อไปครับ W ตัวที่สี่ก็คือ when เมื่อใดที่ลูกค้าจะซื้อน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะของเราครับ เมื่อใดเอ่ย เมื่อมีร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะมาเปิด ลูกค้าก็จะใช้บริการทันทีเลย นะส่วนต่อไป W ที่ห้า ที่ห้าเป็นอะไรเอ่ย W ตัวสุดท้ายครับ ก็คือทำไม ลูกค้าจึงเลือกซื้อน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะของเรา Why ทำไมครับ เราต้องตอบให้ได้นะ ตอนนี้นักเรียนต้องสมมติตัวเองเป็นปูแล้วเนอะหรือเจ้าของร้านและทำไมล่ะ หากเปิดให้บริการ จะเป็นร้านแรกในบริเวณนี้ และ ต้องการรับประทานเพื่อคลายร้อนและในที่นี้ก็คือนักเรียนนั่นเอง ต้องการมารับประทานเพื่อคลายร้อน นะและสุดท้ายเมื่อเราครบ ห้า ดับเบิลยู แล้ว หนึ่ง เอช นักเรียนที่ยังไม่ได้ตอบคำถามร่วมกันครับ หนึ่ง เอช ก็คือ how how จะทำอย่างไรล่ะ จะทำอย่างไรดีครับ คำตอบในที่นี้ก็คือ จะทำอย่างไรในการแก้ปัญหาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ ปูก็ควรจะเปลี่ยนร้านจากร้านขายกาแฟเป็นร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ หรืออาจจะเปิดควบคู่ไปก็ได้ถูกต้องไหมครับ นี่ก็คือขั้นตอนแรกของกระบวนการคิดเชิงออกแบบก็คือ empathize นั่นเอง อ่านักเรียนเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบสามารถนำไปแก้ปัญหาได้อย่างไรในสถานการณ์นี้และย้ำอีกครั้งนักเรียนต้องสมมุติตัวเอง เป็นปูนะครับ คราวนี้พอเราวิเคราะห์ลูกค้าแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้น define define คือขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูล เราจะใช้ customer segment เข้ามาช่วยเพื่อจัดกลุ่มและก็สรุปปัญหาของเราครับ เอ๊ะไอ้เจ้า customer segment เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างล่ะ องค์ประกอบแรกนะครับ ก็คือเกณฑ์หรือความประทับใจ ความคาดหวังเพิ่มเติมของลูกค้ามีอะไรบ้าง สมมุติว่าในกรณีนี้ นะความคาดหวังหลังจากที่เราเก็บข้อมูลแล้วลูกค้ามีความประทับใจในเรื่องของมีน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะให้ลองรับประทาน มีน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะหลากหลายรสชาติ มีโซฟาให้นั่งรับประทาน มีสัญญาณ Wi-Fi ให้ด้วย มีโปรโมชั่นลดราคาอีก มีบัตรสะสมแต้มอีกอ่ะนี่คือความประทับใจหลักๆ ต่อไปแค่นี้ยังไม่พอ ใน Customer Segment นักเรียนจะต้องทำการวิเคราะห์ Customer Job หรือความต้องการพื้นฐานของลูกค้าครับ สมมุติว่านักเรียนไปเก็บข้อมูลมา ความต้องการพื้นฐานของลูกค้าก็คือ ต้องการรับประทานน้ำแข็งใสเพื่อคลายร้อน น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะมีรสชาติอร่อยด้วยนะทานแล้วก็ต้องรู้สึกอร่อยนะหวานมันมีท็อปปิ้งหลากหลายมีที่นั่งเพียงพอมีสัญญาณ Wi-Fi มีบรรยากาศในร้านที่ดี นี่คือความต้องการพื้นฐานของลูกค้า และสุดท้ายนักเรียนจะต้องเก็บข้อมูลว่าลูกค้าไม่ชอบอะไร ลูกค้าไม่ชอบน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะที่ไม่อร่อยหวานเกินไปหรือจืดเกินไป ที่นั่งไม่เพียงพอไม่มีเมนูอาหารไม่มีเมนูเครื่องดื่มอื่นๆให้บริการไม่มีปลั๊กไฟไม่มีสัญญาณ Wi-Fi นี่คือสิ่งที่ลูกค้าไม่ชอบ นะนี่คือขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้ Customer Segment หลังจากที่นักเรียนเรียงลำดับความสำคัญของประเด็นต่างๆในขั้นตอน Define หรือขั้นตอนที่สองแล้วนักเรียนก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาเข้าสู่ขั้นตอนที่สามหรือ Ideate หรือการคิดออกแบบครับในขั้นนี้นักเรียนจะใช้ Value Position เข้ามาช่วยวิเคราะห์น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะของเราในด้านคุณสมบัติและคุณค่าของผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สร้างขึ้นว่าสามารถนำมาแก้ปัญหาหรือเติมเต็มความต้องการลูกค้าได้ดีเพียงใดโดยมีหลักการดังนี้ครับ ใน Value Position นักเรียนจะต้องวิเคราะห์สามประเด็นก็คือ หนึ่ง Product and Service ใช้วิเคราะห์ด้านคุณค่าของผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อตอบโจทย์ Customer Job นะหลังจากวิเคราะห์ Product และ Service แล้วนะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือวิเคราะห์ Gain Creator ใช้วิเคราะห์และระบุสิ่งที่ใช้ตอบโจทย์เกณฑ์ของลูกค้า ตอบโจทย์เกณฑ์คืออะไรตอบโจทย์ในด้านความประทับใจของลูกค้านั่นเอง และหลังจากที่นักเรียนวิเคราะห์ และระบุ Gain Creator แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ Pain Reliever ก็คือการวิเคราะห์และระบุสิ่งที่ใช้ตอบโจทย์ Pain ของลูกค้า Pain คืออะไรล่ะ Pain ก็คือความไม่ชอบความไม่ประทับใจนั่นเองเมื่อนักเรียนวิเคราะห์ทั้งสามส่วนนี้แล้วเราก็จะไปแก้ปัญหากันในทีละขั้นตอนครับ ในขั้นตอนแรกก็คือเราลำดับความสำคัญของ Customer Job ไว้ในขั้นของการ define ใช่ไหมครับสมมุติว่าเราลำดับความสำคัญไว้ดังนี้ หนึ่ง อันแรกสุดเลยก็คือลูกค้าต้องการรับประทาน น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะเพื่อคลายร้อน ดังนั้น Product และ Service ที่นักเรียนจะต้องนำมาแก้ปัญหานี้หรือมาตอบโจทย์ลูกค้าข้อนี้คืออะไรล่ะ ก็คือการมีเมนูน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะไว้ให้เลือกแล้วก็รับประทานเพื่อคลายร้อนใช่ไหมครับ อ่า สมมุติว่าลำดับความต้องการข้อที่สองคือน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะเนี่ยลูกค้าต้องการรสชาติที่อร่อยหวานมันมีท็อปปิ้งหลากหลายดังนั้น Product และ Service ก็คือก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าข้อนี้ใช่ไหมครับก็คืออะไรล่ะ นักเรียนก็ต้องใช้นมคุณภาพดีมีท็อปปิ้งมีรสชาติอร่อยมีสีสันที่น่ารับประทาน ข้อต่อไปบรรยากาศในร้านดีมีความสะอาดครับ Product และ Service คืออะไรเอ่ย ก็ต้องตกแต่งร้านให้บรรยากาศดี ข้อสี่มีที่นั่งเพียงพอ มีที่นั่งทำงานสามารถพูดคุยสามารถรอคอยบุตรหลานได้อ่ะดังนั้น Product และ Service ก็คือ ก็ต้องเพิ่มที่นั่งให้มากขึ้นครับ ต่อไปมีสัญญาณ Wi-Fi ง่ายมากเลย Product และ Service ก็คือก็ต้องติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi ให้เพียงพอ และถ้าข้อสุดท้ายมีปลั๊กไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์ นักเรียนก็ต้องเพิ่มปลั๊กไฟใช่ไหมครับถ้าสมมุติร้านนี้คือร้านของเรานี่ก็คือลำดับความสำคัญของ Customer Job ที่เราเรียงลำดับแล้วและวิธีการแก้ปัญหาโดยการสร้างเป็น Product and Service เพื่อให้บริการลูกค้าครับดังนั้นในปัญหาทั้งหมดหกขั้นของ Customer Job นักเรียนควรเริ่มทำตั้งแต่ข้อไหนก่อนครับ ข้อไหนก่อน ข้อแรกถูกไหมเพราะเราลำดับความสำคัญแล้วนะนี่คือส่วนแรกเท่านั้นนะคราวนี้ในส่วนของลำดับความสำคัญของเกณฑ์หรือความประทับใจ ถ้าลูกค้ามีความประทับใจต่อไปนี้คือมีน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะหลากหลาย ดังนั้นเราจะใช้หลักการ Creator มาช่วยอย่างไรล่ะ ก็ต้องเพิ่มเมนูเข้าไป ให้มีความหลากหลาย ลูกค้าต้องการพนักงานที่บริการดีรวดเร็วพูดจาสุภาพเราก็ต้องปรับปรุงบริการของพนักงาน ลูกค้าต้องการโซฟา ที่นั่งรับประทานนั่งทำงานนั่งประชุมพูดคุยเราก็ต้องเพิ่มที่นั่งเข้าไปในร้าน ลูกค้าต้องการสัญญาณ Wi-Fi ที่มีความเร็วด้วยนะเราก็ต้องปรับปรุงสัญญาณให้มีความเร็วเพิ่มขึ้น ลูกค้าต้องการโปรโมชั่น นะเราก็ต้องเพิ่มโปรโมชั่นเข้าไป นะลูกค้าต้องการบัตรสะสมแต้มเราก็ต้องเพิ่มในส่วนของโปรโมชั่นสะสมแต้มเข้าไปนี่ก็คือลำดับความสำคัญของเกณฑ์นะครับที่นักเรียนเห็นอยู่ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำเป็นลำดับแรกก็คือลำดับด้านบนนั่นเองถามว่านักเรียนต้องทำทุกขั้นตอนไหม ถ้าเป็นไปได้ถ้าสมมตินี้คือร้านของเราเราก็ควรจะทำทุกขั้นตอนแต่ถ้าถามว่านักเรียนควรจะทำหรือแก้ปัญหาอันไหนก่อน นักเรียนก็ควรจะตอบว่าต้องทำอันบนสุดก่อนอันที่มีความต้องการสูงสุดก่อน นะครับนี่คือการลำดับความสำคัญของเกณฑ์และการใช้เกณฑ์ Creator เข้ามาแก้ปัญหาในส่วนต่อไปเราก็จะใช้หลักการการคิดออกแบบมาแก้ปัญหาของ pain หรือความไม่ประทับใจของลูกค้านะครับจากที่เราได้เรียงลำดับความสำคัญของ pain ไว้เราจะใช้ Pain Reliever มาแก้ปัญหาอย่างไรเรามาดูกันนะครับถ้าสมมุติว่าลำดับความสำคัญอันดับแรกเลยที่ลูกค้าไม่ชอบคือรสชาติไม่อร่อยหวานหรือจืดเกินไปนักเรียนคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดี แก้อย่างไรดีครับ ก็ต้องปรับปรุงรสชาติแน่นอนเนอะมีปัญหาอย่างไรก็ต้องแก้อย่างนั้นถ้าลำดับที่สองคือที่นั่งไม่เพียงพอล่ะ ก็ต้องก็ต้องเพิ่มที่นั่งใช่ไหมครับ ถ้าลำดับที่สามคือไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ล่ะ แน่นอนครับก็ต้องเพิ่มสัญญาณ Wi-Fi ไว้ให้บริการครับ และถ้าลำดับที่สี่คือไม่มีปลั๊กไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์เลยเพราะบางทีเราไปร้าน ร้านอาหารร้านกาแฟ ร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะลูกค้าก็อยากได้ปลั๊กไฟไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ใช่ไหมครับทำอย่างไรล่ะ ก็ต้องเพิ่มปลั๊กไฟนั่นเองถ้าลูกค้าบอกว่าสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือไม่มีเมนูเครื่องดื่มอื่นๆ เจ้าของร้านก็ต้องเพิ่มเมนูเครื่องดื่มอื่นๆเข้าไปและสุดท้ายก็คือถ้าลูกค้าไม่ชอบในกรณีที่ไม่มีเมนูสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก อยากจะทานอาหารหวานๆแต่อยากจะควบคุมน้ำหนักด้วยการแก้ปัญหาข้อนี้ร้านเราก็ต้องเพิ่มเมนูสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักเข้าไปครับนี่ก็คือการแก้ปัญหาในส่วนของ pain โดยการใช้ Pain Reliever นั่นเอง และหลังจากที่นักเรียนใช้กระบวนการ ideate หรือการคิดออกแบบเพื่อแก้ปัญหาไปแล้วนักเรียนก็คงจะเห็นภาพว่าปัญหาใดควรจะดำเนินการแก้ก่อนหรือสร้างหรือเพิ่มมูลค่าหรือดำเนินการหาวิธีการมาแก้ปัญหาเป็นลำดับแรกใช่ไหมครับ พอนักเรียนออกแบบการแก้ปัญหาแล้วนักเรียนก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการโปรโตไทป์หรือการสร้างผลิตภัณฑ์จำลองนั่นเองในขั้นนี้นักเรียนจะต้องนำกระบวนการนำแนวคิดนำการคิดการออกแบบในก่อนหน้านี้มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ลูกค้าสามารถทดลองใช้ได้คราวนี้ในปัญหาของเราหรือในโจทย์ของเราเนี่ยเราจะสร้างผลิตภัณฑ์จำลองอย่างไรดีล่ะ จากปัญหาที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เราจะสร้างผลิตภัณฑ์จำลองอย่างไรดีครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเนอะหนึ่ง ค้นหาสูตรการทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะและทดลองทำ เพราะอะไรถึงมีขั้นตอนนี้เพราะลูกค้าต้องการน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะที่มีรสชาติอร่อยถูกไหมครับดังนั้นขั้นแรกถ้าเราเป็นเจ้าของเราต้องค้นหาสูตรการทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะและก็ทดลองทำให้มีรสชาติที่ดีก่อน ขั้นตอนต่อไปที่เราจะดำเนินการสร้างผลิตภัณฑ์จำลองคืออะไรดีครับ น่าจะเป็นขั้นตอนอะไรดี น่าจะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลการทำท็อปปิ้งหรือการเชื่อมท็อปปิ้ง กรณีที่เป็นผลไม้แช่แข็งแล้วก็ทดลองทำเนอะ เพราะอะไรเพราะลูกค้าก็มีประเด็นนี้เหมือนกันใช่ไหมครับที่อยู่ในอันดับแรกๆเลยต้องการท็อปปิ้งต้องการกรณีที่เป็นผลไม้แช่แข็งจะทำอย่างไรดี ลำดับต่อไปครับ ลำดับต่อไปเราก็ต้องออกแบบถ้วยใส่น้ำแข็งใส สามถึงสี่ แบบเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทดลอง ได้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า และขั้นตอนต่อไปก็คือออกแบบเมนูน้ำแข็งใสให้หลากหลาย หลังจากที่เราทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะได้แล้ว ก็ควรจะมาออกแบบเมนูให้มีความหลากหลายมากขึ้น และที่ห้าทดลองทำต้นแบบผลิตภัณฑ์ครับเพื่อให้ลูกค้าได้ทดลองชิมได้ทดลองรับประทานลองดูว่าสูตรที่ทำมันคงที่รสชาติที่ทำมันลงตัวหรือยังนะทั้งหมดนี้เราก็จะได้ต้นแบบน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะที่จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นที่ห้าหรือการทดสอบนั่นเองในขั้นนี้นักเรียนจะต้องนำต้นแบบน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะที่ได้ทำการพัฒนาสูตรไปแล้วเนี่ยนำไปทดสอบตลาดครับซึ่งก็จะมีกระบวนการต่อไปนี้หลังจากที่เราได้นะผลิตภัณฑ์จำลองแล้วนะครับก็ต้องให้ลูกค้ารับประทานถูกไหมครับหลังจากที่ให้ลูกค้ารับประทานแล้วนักเรียนต้องทำอะไรต่อ ก็ต้องลองทดลองขายจริงในร้านดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้างยังไม่ต้องขายเยอะก็ได้เนอะนำไปทดลองเฉยๆนะครับหลังจากที่ลูกค้าทดลองซื้อหลังจากที่ลูกค้ารับประทานลองรับประทานแล้วเราก็ต้องเก็บข้อมูลความพึงพอใจของลูกค้าว่าลูกค้ามีความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอย่างไรนำข้อมูลเหล่านั้นมา มาทำอะไรครับมาสรุปผลการตอบรับนะถ้าต้องปรับปรุงเราก็ไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ดีที่สุดและสุดท้ายแล้วเราก็จะได้น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะที่มีคุณภาพดีสามารถสร้างรายได้ให้กับร้านของเราได้นี่ก็คือกระบวนการคิดเชิงออกแบบที่นำมาใช้ในการเพิ่มมูลค่าให้กับร้านน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะของปูครับถึงขั้นตอนนี้นักเรียนก็คงจะเห็นภาพแล้วว่าไอ้เจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราได้คราวนี้ในครั้งนี้เรามาสรุปการเรียนรู้กันหน่อยว่านักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปไหนพอจะตอบครูได้ไหมครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกรณีตัวอย่างแรกก็คือร้านร้านอะไรเอ่ยร้านขายน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะครับและนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำกระบวนการคิดเชิงออกแบบเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ครูกำหนดขึ้นเนอะคราวนี้สุดท้ายนี้เรามาทบทวนกระบวนการคิดเชิงออกแบบอีกครั้งหนึ่งครับขั้นตอนแรกการทำความเข้าใจลูกค้า empathize ขั้นตอนต่อไปก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ define หลังจาก define แล้วก็เข้าสู่การคิดออกแบบหรือ ideate หลังจากที่เราคิดออกแบบคิดแก้ปัญหาได้แล้วก็นำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์จำลองและสุดท้ายก็คือทดสอบสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราหรือทดสอบตลาดนั่นเองครับนี่ก็คือตัวอย่างกรณีศึกษาตัวอย่างแรกแล้วเดี๋ยวในตอนต่อไปยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่จะให้นักเรียนได้เห็นภาพว่าไอ้เจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ